มาครับทุกคนเหลือคนหนึ่งนะอีกคนหนึ่งที่พลาดไม่ได้คือแอดกอฟของเราครับเดี๋ยวผมไปถามเขาว่าทำไมถึงเลือกที่จะลงทุนด้าน Forex นะครับไป แอดกอฟครับแอดกอฟ ถามหน่อยฮะพี่กอฟทำไมถึงเลือกที่จะลงทุนด้าน
ครับ
Forex
ต้องบอกว่าเลือกของการลงทุนเนี่ย จริง ๆ ลงทุนที่ไหนก็ได้นะในเรื่องของการหาเงินนะครับ
เออ เออ
หาเงินที่ไหนก็ได้ แต่ว่าสิ่งที่เลือกในการลงทุนของการเข้ามาใน forex เนี่ยคือมันสามารถสร้างรายได้แบบไร้ขีดจำกัด
อ่า
เมื่อก่อนเนี่ยพี่เป็นคนทำงานประจำ
อ่า
ซึ่งงานประจำเนี่ยโอเคแหละ มันมีการขยับเงินเดือน แต่ว่าขยับทุกๆ
เออ
ปี
เออ
นะครับ ปีละหนึ่งครั้ง
เออ
ซึ่ง ปีละ1,500ถึง2,000
อืม
ที่ขยับ ทีนี้พอมันถึงจุดจุดหนึ่งแล้วมันไม่ขยับต่อ นั่นหมายความว่า ในงานที่พี่ทำเนี่ยมันมีเพดานรายได้ สิ่งที่ทำให้พี่เลือกมาเทรด
อ๋อ
forex เลย คือมันสามารถสร้างรายได้แบบไร้ขีดจำกัด
อ่า
ขึ้นอยู่กับความรู้ความสามารถที่เรามี
อ่าจริงๆอันนี้จริง
มูลค่าตลาดนี้มันใหญ่มากทุกคน
เออครับ
เอาง่ายๆ ถ้าเมื่อก่อนคือทำงานประจำ
เออ
1เดือนรับเงินหนึ่งครั้ง
อ่า
แต่เข้ามาสู่การเทรดเนี่ย มันสามารถสร้างเงินได้ทุกวัน
แทบรับได้ทุกวัน
อย่าว่าแต่ทุกวันเลย ทุกวินาที
โอเคจริงอันนี้จริง
คือแบบ อยากเข้าออเดอร์ตอนไหนก็ได้อะ
มีหลายอย่างมากเลยในด้านการลงทุนไม่ว่าเป็น
ครับ
Bitkub หรือหุ้นไทยอะไรเงี้ยทำไมยังเลือก Forex อยู่
Forex มันซิ่งกว่า
อืมมันซิ่งกว่า
มันหาเงินได้ง่ายกว่า
อ่า
อย่างของลงทุนในเรื่องของคริปโต มันรูปแบบของการลงทุนคล้ายๆกับแบบเหมือนเราซื้อทองอะ
เออ
ซื้อถูกแล้วขายแพง
เออ
แล้วกว่ามันจะขึ้นมันก็คือแบบมันใช้เวลานาน
อืมเข้าใจ
แต่ว่าอย่าง Forex มันสามารถซื้อขึ้นซื้อลงได้สร้างรายได้แบบ
เออ
buy sell ขึ้นลงได้ตลอดอะ
อืมโอเค
แต่มันก็แลกมาด้วยความเสี่ยงเยอะด้วย
ใช่
ครับ เพราะฉะนั้น
แต่เราต้องมีความรู้อะเนาะ
ใช่เราจะจำกัดความเสี่ยงได้ความรู้เลย
อืม
อันนี้คือเหตุผลครับ เหตุผลคืออยากมีรายได้ทุกวัน
โอเค
เพื่อที่จะเอารายได้ไปกินไปเที่ยวตามที่ตั้งใจ
โอเคเลย
ประมาณนี้ครับ
ขอบคุณนะก๊อฟมากครับโอเคนี่หนึ่งคนครับของ @MTA นะ